สวัสดีค่ะ ต่อไปนี้เราจะขึ้นไปนมัสการที่ มณฑปของหลวงปู่สวงนะคะ แต่ก่อนที่จะขึ้นไปนะคะ เราจะต้องมาล้างมือนะคะ ล้างหน้า เพื่อขจัดสิ่งที่ไม่ดีออกจากร่างกายนะคะ เพื่อไป สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะ น้ำศักดิ์สิทธิ์ น้ำเป็นน้ำที่เป็นสิริมงคลกับตัวเรานะคะ เราจะต้องทำตรงนี้ก่อนนะคะ ก่อนที่จะขึ้นไปที่มณฑปนะคะ ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวดิฉันก็จะไปขอล้างมือนะคะ ที่อ่างศักดิ์สิทธิ์นี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราล้างมือเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปก็จะไปที่
ถ่ายรูปไป ถ่ายรูปของครูไปหาครู เออไปหา โอเคเว้ย เออไปไป
ล้างมือตัวนั้นแล้ว เหลือแต่ไปข้างบน ไปซื้ออะไรนะ อ๋อไม่ใช่ไปบูชาพระอาดอกไม้ อ่า ก็จับภาพเลย จับอยู่แล้วใช่ไหม อืม ก็จับอยู่แล้ว อืมไม่ใช่ เมื่อกี้ล้างมือแล้ว เมื่อกี้ถ่ายเองแล้วแล้วก็
มาหาไก่ใหญ่เลย
เอ้า เดี๋ยวเข้าไปเปลี่ยน เข้าห้องน้ำเขาแล้วก็เลยถอดรองเท้าของตัวเองไว้นู่นแล้วก็ใส่ห้องน้ำรองเท้าเข้ามา
ไปเปลี่ยน
รองเท้าเราไม่ใช่หายแล้วเหรอ
ไปเปลี่ยนไป
มันอยู่ไกลนะตลาดนู้นน่ะ เดี๋ยวทำนี่เสร็จแล้วก็ค่อยไปเปลี่ยน โอ้ พอถอดรองเท้าออกถึงรู้ว่าไม่ใช่ของตัวเอง ว้าว
เข้าอยู่ฝั่ง
บูชาขันห้านะคะร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะ นี่นะคะเขาจะจัดไว้ให้เรียบร้อยเลยนะคะ ขันห้านะคะ
คำกล่าวในป้ายข้างหน้าก่อนนะครับ คำกล่าวจบเรียบร้อยก่อนนะครับ
ขออยากถ่ายทำเด้อหลวงปู่อยากมา อยากมา
เอาให้ดูที่ เอามาหน้าเลยครับ แถวหน้าหน้าเลยครับ นั่งหน้าเลยครับ นั่งเป็นแถวนะครับ
ลอดนะคะ เราต้องลอดข้างล่างนะคะ สาธุ สาธุ พ้นโศกพ้นทุกข์ ด้วยเถิดหลวงปู่ หนึ่งรอบแล้วนะคะ
นั่นตั้งนะโม อยู่ในป้ายเลย
หนึ่งรอบ
อยู่ในป้ายข้างหน้านี้ กล่าว เดี๋ยวจะเดินรอบใต้
นี่คือรอบที่สองนะคะ รอบที่สองใต้ ลงหลวงปู่นะคะ หลวงปู่จ๋า ขอให้ลูก มีแต่ความสุขตลอดไปด้วยเถิด ถ้ามีโชคลาภ ก็ขอให้ลูกได้รับด้วยเถิด รอบที่สองนะคะ
ย้ายรอบเดียวไม่ได้อะไรก็โทษ
นี่ก็จะเป็นรอบที่สามนะคะ รอบที่สามนี่คือรอบสุดท้ายนะคะ หลวงปู่คะ ขอให้ลูกได้รับโชค ได้รับทรัพย์ ด้วยเถิด สาธุ นี่นะคะ ก็คือ
รอดมีช่องอยู่ใต้หลวงปู่นะครับ
สามรอบแล้วนะคะ พอสามรอบเสร็จเราก็จะ มาไหว้นะคะ สามรอบเสร็จแล้วก็
ซ้ายมือเดินซ้ายมือ
นะคะ
มีช่องอยู่นะเออตรงลอดใต้หลวงปู่นะมีช่องอยู่ ยกมือลงขึ้นเลยเด้อหนู ตัวเล็กยกมือยกขึ้น
ก็เป็นเสร็จพิธีนะคะ สำหรับการสักการะหลวงปู่ของเรานะคะ ตอนนี้ก็จะขอดูนะคะ ขอดูบริเวณ รอบๆสถานที่ของ
ครับออกได้เยอะครับ ได้เยอะครับไม่เป็นไรมีคนเยอะ
หลวงปู่ด้วยนะคะ
ตัวเล็กบอกหลวงปู่ว่ายังไงเยอะ ได้บอกไหมไม่ได้บอกโอ้
นี่คือหลวงปู่นะคะ
ไม่ได้บอกต้องบอกหลวงปู่ ได้บอกไหมเออดีแล้วก็ได้บอกหลวงปู่ดีแล้ว
หลวงปู่จะนอนอยู่ตรงนี้นะคะ
ได้บอกหลวงปู่ไหมตอนแรก โอ้ ต้องบอกหลวงปู่
นี่ค่ะหลวงปู่ นอนเหมือน คนนอนหลับธรรมดาเลยนะคะ
เยอะนะครับเยอะนะครับกราบไหว้ขอพรกันหน้าเสร็จเรียบร้อยก่อนนะครับก่อนท่านจะเดินลอดใต้หลวงปู่ครับอย่าไปนั่งข้างหน้าเลยครับเดินนั่งเลยครับ เดินนั่งเลยครับ
ต่อไปก็จะดู ด้าน ข้าง ฝา ผนังนะคะ ก็จะมีรูป มีรูปนะคะ มีรูปของพระเจ้าหลานเธอ
ได้ได้ครับนั่งเอาเก้าอี้นั่งก็ได้นะนั่งก็ได้ครับนั่งตรงกลางได้อยู่นะครับนั่งนั่ง
พระ องค์ เจ้า อาทิตยาติติคุณนะคะ เสด็จเป็นองค์ประธาน เททองหล่อรูปเหมือน นะคะ พร้อมวัตถุมงคล หลวงปู่สวงนะคะ เมื่อวันที่แปดกันยา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ นี่ก็จะเป็นภาพหลวงปู่นะคะ ภาพหลวงปู่หน้าตาอิ่มเอิบนะคะ ยิ้มแย้มแจ่มใส น่าเคารพนับถือนะคะ เห็นแล้วชื่นอกชื่นใจนะคะ พระคาถานะคะ
เดินรอบใต้หลวงปู่อีกทีนึงครับ
พระคาถา
ช่องอยู่ใต้หลวงปู่นะครับ
หลวงปู่นะคะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะคะ นะโมโพธิสัตโต มหาคุโน
เออดูเขา
มหิ ทิโก
เดี๋ยวมันคลอปึกคลมันก็ยาวเลยโอ้โห
มหาลา โพอหังโป
โอ้ยเอาไป
เชมิ
วี
สิทธิ
มันมือเราตั้งเปิดโคลนเนี่ย
ลาโภ นิรันตรังนะคะ
ไม่ยอม
ตอนนั้นก็จะเป็นภาษาเขมรนะคะ แล้วก็จะเป็นคำอธิษฐานขอพรก็มี
อย่ามานั่งข้างหน้าเลยครับอย่านั่งเลยครับขันดอกไม้นั่งข้างหน้าเลยครับ
พุทธัง
วางขันดอกไม้ลงข้างล่างกราบหลวงปู่ก่อนครับเอายกขันดอกไม้ขึ้นนะครับ
ประสิทธิธัมมัง ประสิทธิสังฆัง ประสิทธิอริย
เอาขันกราบลงไหว้ข้างหน้าท่านก่อนนะครับ
องค์สวง สัม ปันโน อิติปิโส นะโมพุทธายะ อิสวะสติมหาบันดาล สัจจังประสิทธิเม
วาง
สาธุ สาธุ สาธุนะคะ ต่อไปก็เป็นภาษา
ดอกไม้กัน
เขมรนะคะ นะคะ หลวงปู่สวงนะคะ นี่ก็จะเป็นรูป แกะสลักไม้ของท่านนะคะ
น้ำท่านเปิดขวดออกด้วยนะครับเปิดฝาหลวงปู่เปิดฝาออกมาด้วยนะครับเปิดฝาออกด้วยนะครับ
อิริยาบถต่างๆนะคะ นะคะ
เปิดฝาหลวงปู่ฝาออกด้วยนะครับ
นะคะ
นั่งข้างหน้าเลยครับขันดอกไม้นะครับ
การแกะสลักด้วยลายกระหนกนะคะ ลายไทยนะคะ
เอากล่าวไปไหว้ข้างหน้าก่อนนะครับ
ลายกระหนก ก็จะมีรูป ท่านนะคะ แกะสลักไว้หมดเลยนะคะ นะคะ ก็จะแกะสลัก ก็จะเป็นลายกระหนก ก็จะเป็นลายกระหนกนะคะ เราจะดูรูปทางโน้นอีกทีนะคะ มีรูปอีกสองรูปนะคะ
คอยทางนี้ก็ได้ค่ะเดี๋ยวเออมานั่งคอยทางนี้ก็ได้
อันนี้จะเป็นรูปท่ายืนนะคะ
เดี๋ยวเข้ามาเข้ามาก็นี่นั่งตรงนี้เลย
ท่ายืน นะคะ เป็นท่ายืนนะคะ รูปท่านแกะสลัก บานประตูแกะสลัก สวยงามมากนะคะ หลวงปู่สอนธรรมนะคะ พืชดี คู่กับดินดีนะคะ พืชดี คู่กับดินดีนะคะ วัตถุทานบริสุทธิ์ เจตนาบริสุทธิ์ ทำบุญกับพระสงฆ์เป็นเนื้อนาบุญของโลก ไม่มี นาบุญอื่นยิ่งกว่านะคะ พืชดี คู่กับดินดีนะคะ คำสอนของท่านนะคะ พืชดีคู่กับดินดีนะคะ นี่ก็คืออีกภาพหนึ่งนะคะ คำสอน ของหลวงปู่นะคะ องค์โพธิสัตว์ ออยอังกุยเพียวเนีย พระให้นั่งภาวนานะคะ เธอเจิดออยสรูน ทำใจให้สบาย เธอเจิด ออยสโรด ทำใจให้บริสุทธิ์ นะคะ บาปมีจริงบุญมีจริง ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนะคะ ผลจะติดตาม เหมือนล้อเกวียน ที่ทับ ที่กดทับรอยโค อ๋อนี่คือคำสอนนะคะ บาปมีจริงบุญมีจริงทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว ผลจะติดตามเหมือนล้อเกวียนที่กดทับรอยโค โอ้ นี่คือคำสอนของท่านนะคะ ขอบคุณมากค่ะสำหรับการติดตามนะคะ นี่ก็เป็นพิธีกราบสักการะ ที่ครบสมบูรณ์แบบ ของการ มากราบ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะที่ มณฑปนี้นะคะก็คือร่างของหลวงปู่สวงนั่นเองนะคะ กดติดตาม กดไลค์กดแชร์นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย